สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะผู้รับชมทุกคนนะครับวันนี้ผมก็พาทุกคนมาดักบั้งลันนะครับ ที่ว่าอยู่ด้านหลังละที่ว่าเตรียมมาก็ ทั้งหมด 18 กระบอกนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วนะครับโอ้โห หมายช่วงนี้ก็น้ำค่อนข้างตื้นหน่อย ฝนทิ้งช่วงนะครับ โอเคเรามาดูกันครับตอนนี้ก็ โดนป่าอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังหาหมายอยู่ ไม่รู้ว่า หมายนี้จะมีตัวจะเด็ดไหม แค่แบกกระบอกกันหนักแล้วครับ โอเค เดี๋ยวยังไงก็ตามไปลุ้นไปชมกับผมเลยว่าหมายนี้ จะเด็ดไหม โอเคครับ ไป โอเคนะครับ เหยื่อที่เตรียมมาก็ เป็น ปลาตะกับกับปลานิลนะครับย่าง ตอนนี้ก็เดินหาหมายอยู่นะครับ น้ำไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ตื้นอยู่ โอเคครับ เจอหมายละ เดี๋ยวเรา จัดตรงนี้สักหนึ่งกระบอก หมายนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก็ไล่น้ำ ที่ว่าเราต้องไล่แบบนี้ ก็ให้ ปากกระบอก มันใสนะครับ แล้วก็ เหยื่อที่เราใช้ให้ มันออกมันฟุ้งนะครับ ลักษณะแบบนี้ ปลาไหลอาจจะได้กินก็ อาจจะมาได้ ครับ ตอนนี้ก็เน้นๆหน่อยนะครับ หมายใหม่ เอาครับ ใกล้ๆตรงนี้นะฮะอีกหนึ่ง ใกล้ๆกันเลย เรียบร้อยครับ เสร็จอีกหนึ่ง ไปครับ ไปกันต่อ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงผมขอดักกระบอกนี้เป็นกระบอกสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ไปลุ้นไปชมอีกทีตอนพรุ่งนี้นะครับ ตอนกู้ ไม่รู้ว่าจุดนี้หมายนี้จะหมานหรือเปล่า เดี๋ยวไงก็ไปลุ้นอีกทีก่อนตอนกู้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอดักที่เหลือให้หมดก่อน ไปครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับ วันนี้เราก็มากู้บั้งลันกัน สวัสดียามเช้านะครับ อากาศค่อนข้างดีนะครับ นี่แดดแต่เช้าเลย นู่นอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นมาชมกันว่าเช้านี้จะหมานหรือเปล่าครับ ทั้งหมดก็ 18 กระบอกนะครับ ที่ว่าเราดักไว้ ไปครับ ตามมาลุ้นไปชมกัน นู่นเลยครับกระบอกแรก นะครับ กระบอกที่สองก็ อยู่ถัดไปนะครับไม่ไกลกันเท่าไหร่อยู่ฟากนู้นนะครับ ไปตลอดเลยครับ เลาะตามหนองไปเรื่อย มาครับแต่เรามาลุ้นกระบอกนี้กัน มาหรือเปล่าเลย โอ้ ฟาวแล้วครับกระบอกแรก ไป โอเคนะครับตอนนี้ก็กู้มาหลายกระบอกแล้วครับ ไม่ได้เลย เรามาดูกระบอกข้างหน้ากันครับ อยู่นี่กันเลย มีตัวหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน มาครับมาดูกัน อ้าวมีครับ นี่แจ๋วเลย ดูครับโอ้โห จอดเลยครับ แจ๋วครับ ไปดูกระบอกข้างหน้ากันเลยครับ โอเคครับถัดจากเมื่อกี้ห่างกันไม่เท่าไหร่ไปดูกันว่า มีตัวหรือเปล่าเอ่ย นี่แหละครับ รู้สึกว่าจะเงียบเงียบ เปล่านะครับ มาดูกระบอกนี้กัน ก็ดักลักษณะนี้เลยครับ ร่องน้ำเล็กๆน้ำน้อยๆ ประมาณนี้เลยครับ นู่นครับ โอเคเรามายกเลยครับ อ้าว มีนะครับแต่ตัวไม่โตนี่นะครับ แจ๋วเลย โอ้ จอดแล้วครับไป กระบอกถัดไปเลยครับ โอเคครับ มาถึงกระบอกลูกหน้ากันแล้วโอเค มาตั้งกล้องแป๊บ ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่า มาลุ้นกันครับ เอามีนะครับ นี่ ดูนะครับ โอ้โห แจ๋วครับ จอดเลย ไป เหลืออีก2กระบอกสุดท้ายละ ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่าเดี๋ยวไงก็ ไปลุ้นไปชมกันครับผมไป ครับ มาครับ ถัดจากกระบอกเมื่อกี้ นี่ครับถึงละ ก็ห่างกันไม่เท่าไรนะครับ มาลุ้นกันครับ ตัวหรือเปล่าเอ่ย อ้าว มีนะครับ ตัวอีกแล้ว โอเคครับ ไปเหลือกระบอกสุดท้ายละหมาหรือเปล่าไปดูกันครับผม ไป โอเคครับถึงบอกสุดท้ายละเมื่อวานที่ผมมานะครับ น้ำยัง ปิมๆอยู่เลย โอ้โหน้ำแห้งเลย นี่นะครับ น้ำแห้งแกร่งเลยมีตัวหรือเปล่า นะครับขยับไปดีอ้าวมีนะครับ โอ้โห ขนาดน้ำแห้งยังโดนแล้วครับ สุดยอดหมานะครับ ไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ เช้านี้ได้สักเท่าไหร่ ได้กี่ตัวนะครับไปดูกัน โอเคครับมาตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ ก็เตรียมลงอวนนะครับ มาดูกัน นี่นะครับที่ว่าไม่ได้นี่นะครับ10กระบอกนะครับส่วนที่ได้นี่นะครับ5กระบอก มาเดี๋ยวผมจะเทให้ดูแล้วครับ ว่าเช้านี้จะมาหรือเปล่า นี่ ตัวแรกนะครับผ่านไป ครับ ไซส์เล็กอยู่ มา กระบอกถัดไปเลยครับ อันนี้หนักหน่อย มา เดี๋ยวนะครับนี่เราต้อง บีบปากแล้วก็ ตั้งนะครับนี่ตัวที่สอง สุดยอดแล้วครับนี่ มาบอกที่สามนะครับ ต่อเนื่องกันเลย นี่ ตัวที่สาม ที่สี่นะครับมา โอ้โห ขนาดเท่ากันหมดเลยนะครับ สี่กระบอกผ่านไป มาเจอ กระบอกสุดท้ายนะครับ โอ้โห นี่นะครับเช้านี้ ทั้งหมด15กระบอกนะครับต้องขออภัยที่ว่านับผิดนะครับ15กระบอก นี่เลย ถือว่าหมานะครับ หมายนี้ พอดีไปครับช่วงมีน้ำแล้วก็ไปกู้น้ำแห้งหมดเลย นี่โอเค ถ้าพี่ๆนาๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเลย บ๊ายบายครับผมนี่ แจ๋วเลยนี่ ดู